สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคมปี สองห้าหกสี่ กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ของชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคม จะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันค่ะเดือนแห่งชะตาชีวิตดีมาก จะทำอะไรจับอะไร จะมีคนอุปถัมภ์อุ้มชูค่ะ ขยันหมั่นเพียร มีความมั่นคง วาจาเป็นเอกนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ เดือนสิงหาคมนี้ชาวพฤษภชะตาชีวิตดีมากค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรจะจับอะไรยังมีคนอุปถัมภ์อุ้มชูนะคะ ทั้งเรื่องการงานที่จะทำดีค่ะและเด่นมากค่ะ ช่วงนี้จะเป็นงานเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์ การติดต่อนะคะ การประสานงานกับทางไกลต่างประเทศ คนทางไกลต่างประเทศจะนำโชคลาภมาให้นะคะ สู่ตัวคุณค่ะ การงานตัวแทน งานประกันนะคะ หรืองานร่วมหุ้นลงทุน ทำงานกับกันเป็นทีมเป็นกลุ่ม ได้รับผลกำไรปันผลเป็นรายได้อยู่นะคะ การงานไม่มีปัญหามากค่ะ ยังคงมีเกณฑ์ที่ดีอยู่ค่ะ การงานเดือนนี้รายได้ที่เคยได้มากก็ทยอยลดน้อยลงบ้างนะคะ ล่าช้าไปบ้างค่ะ ต้องหมั่นเพียรนะคะให้มากๆหน่อยค่ะ หาวิธีใหม่ๆทำนะคะ ยังคงมีความมั่นคง คุณไม่ท้อถอยยังสู้ดีอยู่ค่ะ ถึงสถานการณ์ปัจจุบันจะไม่เอื้ออำนวยก็ตามนะคะ ชาวพฤษภบางท่านจะได้ไปศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆบางอย่าง มาเพิ่มเติมเพิ่มเสริมกับการทำงาน หรือต่อยอดเพิ่มเติมกับการทำงานของคุณ ได้ไปต่อได้อีกนะคะ ลักษณะงานที่ทำตอนนี้จะเป็นงานหลายๆอย่างทำไปพร้อมๆกันค่ะ บ้างก็ทำเป็นจ็อบๆเป็นจุดๆ หรือร่วมหุ้นลงทุนหลายๆที่กระจายความเสี่ยงหลายๆส่วนไปเป็นเงินก้อนๆนะคะ งานบางอย่างก็อาจจะติดๆขัดๆบ้าง ก็ให้ชะลอไว้ก่อนนะคะ หันไปทำในส่วนที่ที่ไปได้ก่อนนะคะ และพัฒนาต่อยอดไปได้ดีมากกว่านะคะ ทำงานตั้งแต่ สองสาม งานขึ้นไปอยู่แล้วนะคะ ชาวพฤษภเสน่ห์แรงค่ะ มีความเชื่อมั่น มีคนเชื่อถือนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือให้การอุปถัมภ์อุ้มชูเป็นอย่างดีในครอบครัวคู่ครองยังคงช่วยเหลือนิยมชมชอบอยู่นะคะ มีเสน่ห์ทางวาจาคำพูดยังดีอยู่มากค่ะ พยายามพูดดีไพเราะน่าฟังเข้าไว้นะคะ วาจาเป็นเอกค่ะ สิ่งที่ต้องเตือนคือเรื่องของใจคุณนั่นแหละค่ะ ใจร้อนหุนหันพลันแล่น พยายามใจเย็นนะคะ อย่าทำตัวเป็นเด็กไม่มีเหตุผลนะคะ เอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ บางเรื่องถูกก็ต้องดูตามกาลเทศะบ้างค่ะ ผิดที่ผิดทางผิดเวลานะคะ บางครั้งก็ถามหาความถูกต้องไม่ได้หรอกค่ะ ให้ดูภาพรวมเป็นหลักนะคะ หากมีการร่วมหุ้นลงทุนการบริหารส่วนการแบ่งปันผล ตกลงกันให้ชัดเจนรายละเอียดถูกต้องนะคะ จะได้ไปถกเถียงกันอยู่นะคะ ที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมจะช่วยเหลือเกื้อกูล จะได้จุกจิกกันอยู่ในนั้นอยู่นะคะ ระมัดระวังคำพูดให้ดีค่ะ พูดจนหน้าชาเลยนะคะ ไม่ต้องตบก็เจ็บได้นะคะ ระงับอารมณ์เอาไว้ค่ะ มีศิลปะทางวาจาให้มากค่ะ คำพูดบางคำตรงเกินไปผู้รับฟังก็ไม่เข้าใจหรอกนะคะ รับไม่ได้ก็มีค่ะ หนึ่งถึงสาม สิงหาคมค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีอยู่นะคะ ยังอยู่กับเรื่องของครอบครัวบ้าน การวางแผน การจัดการหลายๆอย่างอยู่ค่ะ การติดต่อการดีลงานก็เป็นไปได้ดีอยู่นะคะ สี่ถึงสิบสอง สิงหาคมค่ะ เป็นช่วงที่งานเยอะค่ะ วิ่งทำงานนั้น วิ่งทำงานนี้ คนคอยช่วยเหลือก็เยอะอยู่ค่ะ เงินช่วยเหลือก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ ให้ระมัดระวังความเป็นตัวของตัวเองเกินไปนะคะ ความอดทนน้อยลงค่ะ เหตุผลก็ไม่มี จะคิดจะทำอะไรก็ให้ไตร่ตรองมีสติให้เยอะเข้าไว้ค่ะ ในเรื่องคำพูดนี้ล่ะค่ะสำคัญ ติดต่อดีลงานจะติดติดขัดขัด ใช้ความพยายามสูงมาก ความอดทนสูง แล้วก็การเงินดีอยู่นะคะ ยังคงไปได้แบบเรื่อยๆอยู่นะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิงหาคม ให้ระมัดระวังเรื่องของคู่ครองกันให้มากๆค่ะ พูดคุยกันไว้ขอให้ใจเย็นๆเข้าไว้นะคะ ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีอยู่ ให้ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณเป็นอย่างดีอยู่ค่ะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆตัดไปก่อนนะคะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ให้ระมัดระวังจะมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดนึงนะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เป็นต้นไปแล้วนะคะ เงินดีค่ะ เงินเข้ามาพร้อมกับลุยงานค่ะ ขยับขยายการงานและโอกาสมากขึ้นนะคะ มีเรื่องติดขัดอะไรก็ให้ใช้คำพูดคำเจรจาช่วยเลยค่ะ วาจาเป็นเอกแก้ไขปัญหาได้แบบง่ายๆเลยค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ การเงินมาเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงนะคะ การเงินยังคงมีกินมีใช้ไม่ขาดสายค่ะ ไม่เคยติดขัดอะไรมากมายเลยนะคะ เงินมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ มีเข้ามาหลากหลายช่องทางด้วย แต่รายจ่ายก็เยอะเช่นกันนะคะ ในค่าใช้จ่ายกับบ้านที่อยู่อาศัยการมีการปรับปรุงแก้ไขลงทุนไปกับสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ ค่าใช้จ่ายไปกับคนในครอบครัวด้วยก็เช่นกันค่ะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะด้วยนะคะ ปักแรกของเดือนค่ะ การบริหารเงินยังฝืดๆอืดๆอยู่นะคะ แต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรกับชาวพฤษภเลยค่ะ ยังคงไปได้ดีค่ะ มีคนสนับสนุนดีอยู่ค่ะ ปักหลังเดือนนะคะ การเงินจะขยับปรับตัวดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ โอกาสจะได้เงินก้อนมีมากเลยนะคะ ในที่ลงแรงไว้ลงทุนไว้นะคะ จากเงินลงทุนเก่าๆ จากการจากทางไกลเงินปันผลเงินแบ่งปันนะคะ ก็จะมีเข้ามาค่ะ การเงินคล่องมากๆ ให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองมากก่อนนะคะ กินช็อปเที่ยวนี่แหละค่ะ ก็ขอให้สำรองเงินไว้บ้างนะคะ ดีกว่าค่ะ เดือนหน้าจะมีค่าใช้จ่ายใหญ่อยู่นะคะ มาต่อกันที่ความรักค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ความรักช่วงนี้ไม่ลงรอยกันหรอกค่ะ ความคิดเห็นก็ไม่ตรงกันบ้างค่ะ หนักใจกันบ้าง จะหนักอกหนักใจกันในช่วงปักแรกของเดือนค่ะ หากตัดปัญหาประเด็นเล็กๆน้อยๆออกไปได้นะคะ ไปมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างหลักปักฐานจะดีมากกว่านะคะ จะอุ้มชูส่งเสริมกันดีอยู่ค่ะ ไปปลายเดือนหากไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามา ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่น่าห่วงอะไรค่ะ มาต่อกันที่คนโสดนะคะ ด้านคนโสดนั้นนะคะ ถึงแม้จะมีเสน่ห์มาก มีคนเข้ามา มีคนมาชิดใกล้เยอะไปหมดค่ะ ปักแรกเดือนไม่มีอะไรนะคะ ยังคงช่วยเหลือส่งเสริมกันดีอยู่ค่ะ พอปักหลังเดือนแล้วนะคะ จะมีเรื่องจุกจิกใจกันอยู่ค่ะ ถ้าจะยกระดับความสัมพันธ์จะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ ให้ดูใจพูดคุยกันไปก่อนนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีกว่าค่ะ รอกันสักนิดนึงนะคะ ถึงเวลาที่ใช่คนที่ใช่จะยังคงอยู่กับเราค่ะ มาต่อกันที่สุขภาพกันนะคะ ด้านสุขภาพไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ ทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะคะ พร้อมลุยงานไม่ยากค่ะ ไปได้อย่างสบายๆเลยค่ะ แต่ขอเตือนหน่อยนะคะ ความสุขมาก กินดี นอนหลับสบาย กินช็อปเที่ยว ระวังโรคอ้วนได้แบบง่ายๆเลยนะคะ สาวๆคะ เตือนเลยค่ะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรนะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวพฤษภคะ ชะตาชีวิตยังดีอยู่ค่ะ แต่ช่วงกลางๆเดือนไปจนถึงตุลาคมงานเยอะและวุ่นวายอยู่นะคะ ให้ตั้งใจทำงานค่ะ ไปได้อยู่นะคะ คนช่วยเหลือยังคงมีเยอะอยู่ค่ะ อย่ายอมแพ้ค่ะ พลิกแพลงหาวิธีใหม่ๆมาแก้ไขปัญหาเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกอย่างไปต่อได้ค่ะ ขอให้ใจคุณสู้ไม่มีอะไรมาทำอะไรคุณได้หรอกค่ะ ชาวพฤษภสู้ๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีพฤษภที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ ช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนนะคะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็ต้องปิดแมสให้ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน